สวัสดีค่ะเด็กๆอยู่บ้านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากป้องกันตนเองตลอดเวลา ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เจอกัน เราเจอเจอกันทางออนไลน์ คุณครูมีคลิปที่น่าสนใจมาให้เด็กๆดู ตามไปดูได้เลยค่ะ
ประเภทของประเพณีไทย ประเพณีไทยอาจแบ่งได้ตามลักษณะที่ยึดถือตามปฏิบัติในแต่ละท้องถิ่นได้สามประเภทดังนี้ จารีตประเพณี หรือ กฎศีลธรรม เป็นประเพณีที่มีศีลธรรมเข้ามาร่วมด้วย จึงเป็นกฎที่มีความสำคัญต่อสวัสดิภาพของคนในสังคม มีลักษณะบังคับให้สมาชิกต้องปฏิบัติ อาจมีความรู้สึกรุนแรง ถ้าใครฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่ได้ปฏิบัติกันมา ถือเป็นความผิดเช่น พิธีการสมรสที่นิยม แบบผัวเดียวเมียเดียว การเลี้ยงดูบิดามารดายามแก่เฒ่าเป็นหน้าที่ของลูกพึงกระทำ มิเช่นนั้นอาจถูกสังคมประณามได้ ขนบประเพณี หรือสถาบันเป็นประเพณีที่มีการวางระเบียบแบบแผนสำหรับปฏิบัติในสังคมไว้อย่างชัดเจน โดยเป็นขนบประเพณีที่สังคมวางกฎเกณฑ์ไว้อย่างเป็นระเบียบแบบแผน ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น การไหว้ครู การศึกษาเล่าเรียน การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การบวชนาค พิธีแต่งงานโดยการแห่ขันหมากเป็นต้น ธรรมเนียมประเพณี เป็นประเพณีเกี่ยวกับการวางตนในสังคม ไม่มีระเบียบแบบแผน เป็นเพียงบรรทัดฐานที่ปฏิบัติกันจนเป็นประเพณี เช่น การลุก การนั่ง การนอน หรือจะเป็นกิริยาอาการในการเดิน การทักทายกัน การต้อนรับแขก เป็นต้น สามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือ ประเพณีภายในครอบครัว เป็นประเพณีเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ประเพณีการเกิด การโกนจุก การโกนผมไฟ การบวช การแต่งงาน การทำบุญบ้าน และงานศพ เป็นต้น ประเพณีตามเทศกาล เป็นประเพณีที่ประชาชนนิยมปฏิบัติร่วมกันในแต่ละท้องถิ่น เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นงานรื่นเริงสนุกสนาน เช่น ประเพณีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ประเพณีสงกรานต์ การทอดกฐิน ประเพณีชักพระ การแข่งเรือยาว ประเพณีลอยกระทง ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ เทศกาลผีตาโขน เป็นต้น ประเพณีเกี่ยวกับการแต่งกาย คนไทยแต่ละภูมิภาคมีการแต่งกายดั้งเดิมที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น เช่น ชาวเหนือนุ่งผ้าลายเชิง ภาคกลางนุ่งผ้าพื้นเมือง ภาคใต้มีผ้าโสร่งและผ้าบาติก และภาคอีสานนิยมนุ่งผ้าซิ่น เป็นต้น
ดูจบแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทำงานส่งคุณครูมาด้วยนะคะโพสต์ลงใต้โพสต์ของห้องของตัวเองเลย แล้วเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปโชคดีค่ะ